แต่นี่ของอะไรนะคน
ค่ะ ทำจากกะทิทั้งหมดนะคะ
เอา มาจากไหนคะเนี่ย
ฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้โห
แล้วนี่เขาจัดบูธอะไรครับเป็นธีมอะไร
เป็นแบบเหมือนงาน เป็นแบบช็อปแบบเหมือนช่วยเหลือเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นแบบสินค้าของเราเองใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อวันแรกใช่ไหมคะ
วันนี้วันแรกใช่ไหมครับ
อันนี้อย่างเดียวเหรอคะ
วันนี้วันแรก
ค่ะมีถึงวันเสาร์ค่ะ
แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างเนาะมีแบบคนเหมือนเกษตรกรอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ใช่
มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไร
ทำไมเหรอ เปล่าของหนู
เลือกท็อปปิ้งได้
เอา ใส่ได้กันมะพร้าวก็ได้ค่ะ ใส่ได้หมดเลยไหมมะม่วงใส่ได้หมดเลยไหมลูก
ใส่ได้เลยได้เลย ลูกชีส
มันเชื่อม
นี่คืออะไรมัน
มันเชื่อมค่ะ
ไป คั่ว อืม
เรียบร้อยจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ซื้อได้เลยค่ะ
เรียบร้อย
พอได้แล้ววิ่ง
อ๋อนี่ได้แล้วเห็นไหม
วิ่ง
อ๋อลองชิมเลยเป็นไงบ้าง
ไม่ได้แล้วคุณหนูเนาะ
อร่อย
ไอติมไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เฮงเฮงค่
มะพร้าวแท้ๆ
ขอบคุณค่
อร่อยอ่ะ
เลยเห็นไหม
ะ
โอ้มีความอร่อยนะ
เหมือนไอติมเจ้าดังชื่อหนึ่ง ไอติมกะทิชื่อชื่อดัง
<laughs> เออ
มหาชัย
เอ้าแล้วจะ
เออ
ประมาณไม่ประมาณเดียวกันใช่ไหม
พูดทำไมอ่ะ
เอาไปออกอืม
อย่าพูดเลยแม่
อืม นี่นะครับโอ้โหนี่
อ๋อไม่อยากใส่มะพร้าว
นี่ โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนะครับโอเค ขอบคุณครับ